วยงามครับสับเดทุ่งบัวสวรรค์ถึงแล้วอีกจุดหนึ่งทุ่งบัวสวรรค์ นางบัวสวรรค์ตัวจริงเจอแล้วครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับคนเยอะมากทุ่งบัวสวรรค์อีกจุดหนึ่งนะครับผาฮักก่อต่อจากทุ่งบัวสวรรค์ขึ้นมาผาหามหดนะครับถ่ายภาพบริเวณผาหามหดผาพ่อเมืองนะครับอุทยานแห่งชาติไทรทองชัยภูมิ สวัสดีครับวันนี้ผมกันชาแนลอยู่บริเวณทุ่งบัวสวรรค์อุทยานแห่งชาติไทรทอง อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับ ชมบรรยากาศครับวันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับครับทางขึ้นทุ่งบัวสวรรค์นะครับอุทยานแห่งชาติไทรทอง อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับรถติดนะครับตอนนี้ผมขึ้นมาจาก ด่านเก็บเงินแล้วรถยังติดยาวเหยียดอยู่เลยนะครับรถผมจอด ติดอยู่นะครับ ครับตรงนี้ก็ติดนะครับ ทางรถสวนรถ สวนขึ้นสวนลงนะครับติดนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณทุ่งบัวสวรรค์นะครับอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับตรงนี้เป็นแผนที่บริเวณท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ นักท่องเที่ยวเรานะครับ ตาตื่นใจกับ บัวสวรรค์นะครับ ตาม ข้างถนนที่เราเดินขึ้นไปก็เต็มไปด้วย บัวสวรรค์นะครับ กำลังบานสะพรั่ง โอ้สวยงามครับสับเด ครับทุ่งบัวสวรรค์ถึงแล้วนะครับ ทุ่งบัวสวรรค์ไทรทอง ดอกบัวก็สวย ผู้คนเยอะแยะครับ หนาแน่นเลย
เธอไปกินน้ำก่อนเลยนะไผ่หวาน
ครับอีกจุดหนึ่งทุ่งบัวสวรรค์ อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ
วิวมาถ่ายกับกูดูงาม
ครับเจอแล้วครับบัวสวรรค์ครับตัวจริงครับ นางนางบัวสวรรค์ตัวจริงเจอแล้วครับ โอ้โห ฉากหลังสวยนะครับฉากหน้าก็สวย คนก็เยอะ คนก็เยอะ ไม่มาช่วงเวลานี้เนี่ย คงจะร่วงโรยหมดนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าไม่มาวันนี้อาจจะ มาช้าไป โหตรงนี้ สุดบริเวณ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับวันนี้ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ นักท่องเที่ยวมา ทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ เท่าที่ดูป้ายทะเบียนรถ คนเยอะมาก สู้ครับสู้ครับ โอ้สู้นะครับไม่ต้องแสดงอาการนะครับ ตรงนี้ป้ายบอกทางนะครับผาพระอาทิตย์อัสดงทุ่งบัวสวรรค์สอง ทุ่งบัวสวรรค์สี่ก็มีครับ แต่ที่น่าสนใจคือผาหำหดนะครับ ครับมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้หมอกกำลังเคลื่อนมาครับ มองเห็นวิวทางด้านล่างของ ข้างล่างนะครับ หลังจากชม ทุ่งบัวสวรรค์เราก็จะเดินต่อไปอีก จะเป็นผา พระอาทิตย์อัสดงนะครับ ครับถึงแล้วครับ เป็นหน้าผานะครับ ครับ ผาอาทิตย์อัสดงนะครับ โอ้โห สวยนะครับ ครับทุ่งบัวสวรรค์อีกจุดหนึ่งนะครับ ทุ่งบัวสวรรค์สองนะครับ ไม่เยอะเท่าจุดแรกนะครับ ครับตรงนี้เป็นผาเพลินใจนะครับผาเพลินใจ ไปชมครับ ครับหลังจากเราเดินเลาะหน้าผามาแล้วก็มา ถึงตรงนี้เป็นหน้าผาอีกจุดหนึ่งนะครับ ริมหน้าผา ด้านนี้ยาวมากนะครับ ครับ ผาฮักก่อนะครับ
จะดูทีเดียวไปหมดเลย
ยาวนะครับ ผาฮักก่อนี่ ไม่ใช่หักนะครับ ผาฮักก่อ ทอดยาวลงไปนะครับด้านล่างก็เป็นวิวหมู่บ้านนะครับ ครับผาฮักก่อนะครับ จุดบริเวณ ทุ่งบัวสวรรค์ครับอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ ครับบริเวณจุดนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ ที่เดินขึ้นมาก็ใช้ระยะทาง ประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ต่อจากทุ่งบัวสวรรค์ขึ้นมานะครับ เลาะริมหน้าผามา ครับมาถึงจุดนี้เรียกว่าผาหำหดนะครับ ครับนักท่องเที่ยวก็ถ่ายภาพบริเวณผาหำหดนะครับ อุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิครับ อำเภอหนองบัวระเวนะครับ ต่อจากผาหาหมดเราก็จะเดินทางต่อไปจะเจออีกหน้าผาหนึ่งจะเป็นผาอะไรก็ ชมต่อไปครับ ครับอีกจุดนี้จุดหนึ่ง ต่อมาจากผาหำหดนะครับ เป็นแนวหน้าผาทอดยาวมานะครับ ครับสุดที่ดูที่ช่องกันชาแนลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ไทรทอง ครับเส้นทางที่ ผมเดินมาแล้วนะครับไปชมมาแล้ว จะเดินกลับนะครับตอนนี้ ครับณจุดนี้ก็เป็นผาพ่อเมืองนะครับ สูงชันนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ อากาศสบายเย็นสบาย แดดร่มลมตกนะครับ คลิปนี้ผมกันชาแนลขอบคุณมาก อุทยานแห่งชาติไทรทอง ทุ่งบัวสวรรค์นะครับ แล้วก็เดินเลาะหน้าผามา พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ